สวัสดีค่ะ พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะเรียนกันวันที่สองกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ เรียนกับคุณครูบุ้งคนเดิมเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ วันนี้ครูบุ้งมีเกมมาให้เล่นนะคะ นักเรียนต้องเตรียม การสังเกตให้ดีนะ ขอใบ้ไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวสไลด์ถัดมาเนี่ยเราจะเริ่มเล่นกันเลยนะคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โจทย์ถามว่ามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูปนะคะ ทีนี้พร้อมแล้วเนาะ เริ่มเลย บุ้งจับเวลานะคะ นักเรียนนับให้ดีนะ สังเกตให้ดีนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันทุกด้านนะคะ ด้านเท่ากันทุกด้านนะลูกนะ จับเวลาอยู่นะคะ เดี๋ยวลองนับให้ดีนะ หมดเวลาแล้วนะคะลูกนะคะ นักเรียนนับกันได้กี่รูปเอ่ย ไม่รู้ใช่ไหมคะ หรือว่าเอ๊ะ ตอบถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบพร้อมกันนะคะ อ่ะทีนี้ ครูบุ้งให้นักเรียนหาว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสในรูปนี้มันมีกี่รูปนะคะ เราลองมานับพร้อมกันเลยนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างที่บอกก็คือมีด้านเท่ากันทุกด้านเลยนะคะ หนึ่งรูป สองรูป สามรูป สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไหนใครตอบเก้าคะ อ่า แน่ใจหรือเปล่าว่าถูกนะคะ เดี๋ยวครูบุ้งจะนับให้อีกเนาะ มันไม่ได้มีแค่เก้านะคะ มี มี มันมีเพิ่มอีกนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นด้านเท่ากันทั้งสี่ด้านนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูรูปนี้ซิว่าจะใช้ได้ไหม นะคะ เมื่อกี้ นะคะ เมื่อสักครู่นี้ได้ ได้เก้าแล้วใช่ไหมลูก อ่ะ ทีนี้ลองดู อันนี้เก้าแล้ว สิบ มีสิบนะ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เห็นไหม และก็ ทั้งหมดเลย สิบสี่รูปนะคะ เฉลยก็คือ เฉลยคืออะไร เฉลยก็คือ สิบสี่รูปนั่นเองนะคะ เฉลยคือ สิบสี่รูปนั่นเอง ใครตอบถูกบ้างนะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเพิ่มเอฟเฟกต์เสียงปรบมือให้นะลูกนะ อ่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อข้อที่สองเลย ข้อที่สองเขาบอกว่าจากตัวเลขที่กำหนดให้จงแต่งโจทย์การบวกและการลบ เอ๊ะเราจะแต่งยังไงนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ มีเลขสี่เลขเจ็ดและสิบเอ็ดนะคะ มีสี่กับเจ็ดและสิบเอ็ด จะแต่งยังไงดี ข้อนี้นะคะอาจจะใช้ ใบให้ก็คือใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบที่เราเรียนไปแล้วนะลูกนะ เราต้องเอาความรู้ที่เราเรียนไปมาใช้ให้มาใช้แก้ปัญหาให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ใช้ให้ถูกทางด้วย ใกล้หมดเวลาแล้ว หมดเวลานะคะ หมดเวลาแล้วนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ เขากำหนดตัวเลขก็คือสี่ เจ็ด แล้วก็สิบเอ็ด แล้วก็เครื่องหมายบวก แบบนี้นะคะ แล้วก็ลบ ทีนี้เราเริ่มกันเลยเนาะ อันแรกเลยนะคะ สี่บวกเจ็ด ได้เท่ากับสิบเอ็ด นะคะ หรือเจ็ดบวกสี่ก็ได้เท่ากับสิบเอ็ด ใช่ไหมอันนี้เราใช้สมบัติของการสลับที่ก็ได้นะคะ สลับที่ของการบวก ทีนี้การลบล่ะเราจะทำยังไง นะคะ ถ้าลบก็คือเอาสิบเอ็ดเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะว่าหนูจะเอาสี่มาลบสิบเอ็ดไม่ได้อยู่แล้วนะลูกนะ สิบเอ็ดลบสี่นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเจ็ดนะคะ หรือสิบเอ็ดลบเจ็ด หรือสิบเอ็ดลบเจ็ดก็มีค่าเท่ากับสี่นั่นเองนะคะ ลูกเห็นไหมง่ายนิดเดียวเองนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ อ่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เรามาขอทบทวนบทเรียนกันนิดนึงนะคะ เรื่องของการบวกนะคะ การบวกจำนวนสามหลัก หรือที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน หนึ่งพัน แบบมีการทดนะคะ การหาผลบวกของจำนวนสองจำนวน โดยการตั้งบวกต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำหลัก ขออภัยนะคะ แล้วจึงนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับ ถ้าผลบวกในหลักหน่วยเป็นสิบหน่วย ก็คือเป็นสิบหน่วยนะคะ หรือมากกว่าสิบหน่วย อาจจะเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ ต้องทดจำนวนที่ครบสิบเนี้ยไปรวมกับจำนวนในหลักสิบ หรือถ้าผลบวกในหลักสิบเป็นสิบ สิบ หรือมากกว่าสิบ สิบ ต้องทดจำนวนที่ครบร้อยไปรวมกับจำนวนในหลักร้อยนะคะ ลูกอย่าลืมนะอันนี้สำคัญเลย สำหรับชั่วโมงที่แล้วนะคะครูบุ้งได้ให้การบ้านหน้า สี่สิบเอ็ด ไปหน้าตาแบบนี้นะคะ บุ้งเชื่อว่านักเรียนเนี่ยอาจจะทำกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะนะคะ อ่านะคะครูบุ้งขออนุญาตตัดแบ่งครึ่งแบบนี้เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะเรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยข้อหนึ่งบอกว่าเติมผลบวกนะคะข้อหนึ่งใหญ่บอกให้เติมผลบวกมีอยู่หกข้อย่อยนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะข้อแรกนะคะสองร้อยห้าสิบแปดบวกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบแปดบวกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเราเริ่มบวกกันที่หลักหน่วยก่อนเลยขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ แปดบวกเจ็ดมีค่าเท่าไหร่ลูกแปดบวกเจ็ดได้ สิบห้านะคะใส่ห้าแล้วทดหนึ่งสิบที่หลักสิบแบบนี้นะคะหนึ่งสิบนะอ่ะต่อมาขั้นตอนที่สองคือหลักสิบนะคะห้าสิบบวกสามสิบได้เท่ากับแปดสิบและบวกอีกหนึ่งสิบได้เท่ากับเก้าสิบนะคะได้เท่ากับเก้าสิบ ต่อมาหลักร้อยนะคะขั้นตอนที่สาม สองร้อยบวกหนึ่งร้อยมีค่าคือสามร้อยข้อนี้ตอบสามร้อยเก้าสิบห้านะคะ ข้อสอง ห้าร้อยยี่สิบสามบวกหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะอ่ะสามบวกเก้าเลยนะคะสามหน่วยบวกเก้าหน่วยได้สิบสองนะคะใส่สองแล้วทดหนึ่งสิบที่หลักสิบนะคะถัดมาหลักสิบ สอง สิบบวกหกสิบได้แปดสิบและอย่าลืมบวกอีกหนึ่งสิบได้เท่ากับเก้าสิบนะคะ ได้เท่ากับเก้าสิบใส่เก้าที่หลักสิบแบบนี้สุดท้ายนะคะหลักร้อยนะคะห้าร้อยบวกหนึ่งร้อยมีค่าคือหกร้อยข้อนี้ตอบหกร้อยเก้าสิบสองค่ะอ่ะข้อสามนะคะสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบวกสามร้อยยี่สิบแปด ห้าบวกแปดมีค่าเท่ากับสิบสามนะคะลูกใส่สามแล้วทดหนึ่ง หนึ่งสิบแบบนี้นะคะ อ่าถัดมานะคะเจ็ดสิบบวกสองสิบเป็นเก้าสิบและบวกอีกหนึ่งสิบเป็น สิบ สิบใส่ศูนย์นะคะใส่ศูนย์ที่หลักสิบและทดหนึ่งสิบที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยสี่ร้อยบวกสามร้อยเป็นเจ็ดร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยเป็นแปดร้อยนะคะข้อนี้ตอบแปดร้อยสามนะคะลูกต่อมาข้อสี่นะคะสามร้อยแปดสิบเจ็ดบวกสองร้อยห้าสิบสี่ เริ่มที่เจ็ดบวกสี่นะคะมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดใส่หนึ่งและทดหนึ่งสิบนะคะใส่หนึ่งที่หลักหน่วยและทดหนึ่งสิบนะคะต่อมาหลักสิบแปดสิบบวกห้าสิบได้เท่ากับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบสามสิบบวกอีกหนึ่งสิบเป็นสิบสี่ สิบใส่สี่นะคะใส่สี่ที่หลักสิบและทดหนึ่งร้อย นะคะลูกที่หลักร้อยนะคะสามร้อยบวกสองร้อยคือห้าร้อยและบวกอีกหนึ่งร้อยเป็นหกร้อยข้อนี้ตอบหกร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะข้อห้า หกร้อยเจ็ดสิบสี่บวกหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด สี่บวกเจ็ดมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดใส่หนึ่งแล้วทดหนึ่งสิบนะคะ ถัดมาเจ็ดสิบบวกเก้าสิบนะคะเจ็ดสิบบวกเก้าสิบได้เท่าไหร่คะ ได้เป็นสิบหก สิบนะคะบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นสิบเจ็ด สิบใส่เจ็ดที่หลักสิบและทดหนึ่งร้อยที่หลักร้อยนะคะต่อมาหกร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นเจ็ดร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยเป็นแปดร้อยนะคะลูกข้อนี้ตอบแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะและสุดท้ายข้อหก เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบวกสองร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะเก้าบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบใส่ศูนย์ที่หลักหน่วยและทดหนึ่ง สิบที่หลักสิบแบบนี้ต่อมาห้าสิบบวกสี่สิบได้เก้าสิบบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นหนึ่งร้อยนะคะลูกเป็นสิบ สิบนั่นเองก็คือใส่ศูนย์ที่หลักสิบและใส่ทดหนึ่งร้อยที่หลักร้อยแบบนี้นะคะเจ็ดร้อยบวกสองร้อยได้เก้าร้อยบวกอีกหนึ่งเป็น หนึ่งพันนะคะลูกใส่ สิบแบบนี้เลยแล้วอย่าลืมใส่ลูกน้ำตรงนี้ด้วยคำตอบคือ หนึ่งพัน นะคะเลขหนึ่งเนี่ยให้ตรงกับหลักพันได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวนะลูกนะ ถัดมานะคะเป็นข้อสองใหญ่โจทย์บอกว่าเลือกจำนวนที่กำหนดเติมในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อให้ประโยคสัญลักษณ์สมบูรณ์นะเขาก็มีคำตอบมาให้ทางด้านขวามือนะคะแต่ถ้าจะให้ชัวร์เรามาบวกเองเลยดีกว่านะลูกนะอ่ะเริ่มต้นที่ข้อหนึ่งเลยสามร้อยยี่สิบสี่บวกสี่ร้อยสามสิบหกนะคะสี่บวกหกมีค่าคือสิบใส่ศูนย์แล้วทดหนึ่ง สิบนะคะถัดมาสองสิบบวกสามสิบเป็นห้าสิบบวกหนึ่ง สิบเป็นหกสิบ นะคะและสามร้อยบวกสี่ร้อยเป็นเจ็ดร้อยข้อนี้ตอบเจ็ดร้อยหกสิบมีไหมลูกอ่ะมีขีดได้เลยนะคะต่อมาข้อสอง ห้าร้อยแปดสิบหกบวกสามร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะหกบวกเจ็ดมีค่าคือสิบสามนะคะใส่สามแล้วทดหนึ่ง สิบแบบนี้นะคะถัดมาแปดสิบบวกสี่สิบเป็นสิบสอง สิบบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นสิบสาม สิบใช่ไหมลูกใส่สามและทดหนึ่งร้อยนะคะใส่สามสิบและทดหนึ่งร้อยตรงนี้นะคะ ห้าร้อยบวกสามร้อยเป็นแปดร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยเป็นเก้าร้อยข้อนี้ตอบเก้าร้อยสามสิบสามมีไหมคะเอามีขีดได้เลยนะคะข้อสาม สี่ร้อยสามสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะคะใส่แปดแล้วทดหนึ่ง สิบที่หลักสิบแบบนี้นะคะถัดมาสามสิบบวกแปดสิบได้สิบเอ็ด สิบบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นสิบสอง สิบใส่สองที่หลักสิบและทดหนึ่งร้อยที่หลักร้อยแบบนี้นะคะถัดมานะคะหลักร้อยสี่ร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยเป็นหกร้อยนะคะตอบหกร้อยยี่สิบแปดนะคะขีดได้เลยเนาะอ่ะข้อสี่ หกร้อยเก้าสิบเจ็ดบวกสองร้อยสิบห้านะคะเจ็ดบวกห้ามีค่าเท่ากับสิบสองใส่สองแล้วทดหนึ่ สิบแบบนี้นะคะอ่ะเก้าสิบบวกหนึ่งสิบเป็น สิบ สิบแล้วบวกอีกหนึ่งสิบเป็นสิบเอ็ดสิบใส่หนึ่งแล้วทดหนึ่งร้อย นะคะใส่หนึ่งสิบทดหนึ่งร้อยที่หลักร้อยนะคะถัดมาหกร้อยบวกสองร้อยเป็นแปดร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยเป็นเก้าร้อยข้อนี้ตอบเก้าร้อยสิบสองลูกมีไหมอ่ะมีขีดได้เลยนะคะและข้อห้า แปดร้อยห้าสิบสองบวกหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะสองบวกแปดมีค่าเท่ากับสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะทดหนึ่งสิบ ห้าสิบบวกสี่สิบเป็นเก้าสิบบวกอีกหนึ่งสิบเป็นหนึ่งร้อยนะคะ ใส่ศูนย์ที่หลักสิบและทดหนึ่งสิบที่หลักร้อยเอ้ยทดหนึ่งร้อยที่หลักร้อยนะคะแปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพันพอดีเลยนะคะใส่สิบที่ หลักร้อยแล้วก็หนึ่งเนี่ยให้ตรงกับหลักพันได้เลยนะคะอย่าลืมใส่เครื่องหมายลูกน้ำตรงนี้ด้วยนะคะลูกอ่ะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะคะเพราะฉะนั้นจะมีตัวหลอกอยู่สองตัวเพราะฉะนั้นถ้าใครผิดเนี่ยแก้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะลูก เรายังใช้หนังสือเล่มเดิมนะคะเป็นแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มนี้นะลูกนะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะเรื่องของการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน หนึ่งพัน หัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้คือการบวกจำนวนนับสามจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน นั่นเอง เรามาดูนะคะการบวกจำนวนนับสามจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน ขอยกตัวอย่างนะคะสามร้อยยี่สิบสี่บวกหนึ่งร้อยสามสิบสองบวกสองร้อยห้าสิบหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะดูวิธีที่หนึ่งนะสามร้อยยี่สิบสี่ตั้งบวกด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสองอ่ะสี่บวกสองได้เท่ากับหกนะคะสองบวกห้าได้เท่ากับอ๋อขออภัยนะคะสองบวกสามได้เท่ากับห้านะคะและสามบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับสี่นะคะคำตอบตรงนี้เราได้คือสี่ร้อยห้าสิบหกแต่ยังไม่หมดเท่านี้เพราะว่ายังเหลืออีกก้อนหนึ่งก็คือสองร้อยห้าสิบหกเราเอามาบวกนะคะลูกเราเอาสองร้อยห้าสิบหกมาบวกกับผลลัพธ์ที่ได้เมื่อสักครู่นี้นะคะบวกกันหกบวกหกได้สิบสองใส่สองทดหนึ่ง สิบนะคะถัดมาหลักสิบนะคะห้าสิบบวกห้าสิบได้สิบ สิบแล้วบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นสิบเอ็ด สิบนะคะใส่หนึ่งทดหนึ่งนะคะ ต่อมาหลักร้อยนะคะสี่ร้อยบวกสองร้อยเป็นหกร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยเป็นเจ็ดร้อยนะคะตอบข้อนี้ตอบเจ็ดร้อยสิบสอง มาดูวิธีที่สองนะคะลูก วิธีที่สอง หนึ่งร้อยสามสิบสองตั้งบวกด้วยสองร้อยห้าสิบหกนะคะมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับสามร้อยแปดสิบแปดนะคะมีค่าเท่ากับสามร้อยแปดสิบแปดทีนี้บวกด้วยอะไรต่อสามร้อยยี่สิบสี่นะคะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แปดบวกสี่ได้สิบสองนะคะ อ่าใส่สองทดหนึ่ง แปดบวกสองได้สิบบวกอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งแบบนี้นะคะสามร้อยบวกสามร้อยเป็นหกร้อยบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดร้อยนะคะตอบเจ็ดร้อยสิบสองเท่ากันเลยมาดูวิธีที่สามเลยนะคะสามร้อยยี่สิบสี่บวกสองร้อยห้าสิบหก มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกสี่บวกหกได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะสองบวกห้าได้เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปดใส่แปดสิบตรงนี้นะคะและหลักร้อยสามร้อยบวกสองร้อยได้เท่ากับห้าร้อยนั่นเองนะคะยังไม่หมดเท่านี้เนาะอ่ะยังเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสองอยู่ที่เราต้องบวกกันนะคะศูนย์บวกสองได้สอง แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะคะใส่หนึ่งทดหนึ่ง ห้า ห้าร้อยบวกหนึ่งร้อยได้หกร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยเป็นเจ็ดร้อยตอบเจ็ดร้อยสิบสองเท่ากันเลย ยังไม่หมดนะคะยังมีวิธีที่สี่อีกนะคะ วิธีที่สี่คือเราจะเอาทั้งสามจำนวนนี้มาบวกกันเลยแล้วใส่เครื่องหมายบวกที่เดียวตรงนี้นะคะอ่ะบวกพร้อมกันเลยก็คือ สี่บวกสองบวกหกได้เท่ากับสิบสองนะคะใส่สองและทดหนึ่ง สิบที่หลักสิบนะคะ หลักสิบนะคะสองสิบบวกสามสิบบวกห้าสิบและอย่าลืมบวกอีกหนึ่งสิบได้เท่าไหร่ลูก ได้สิบเอ็ดนะคะใส่หนึ่งนะคะใส่หนึ่งสิบและทดหนึ่งร้อยนะคะหลักร้อยสามร้อยบวกหนึ่งร้อยบวกสองร้อยและอย่าลืมบวกอีกหนึ่งร้อยตรงนี้ด้วยเป็นเท่าไหร่เป็นเจ็ดร้อยนั่นเองข้อนี้ตอบเจ็ดร้อยสิบสองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งนะลูกนะ จะเป็นตัวอย่างที่จำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะก็คือสี่ร้อยหกสิบเก้าบวกเจ็ดสิบเก้าบวกยี่สิบสามทีนี้ครูบุ้งจะใช้เป็นวิธีที่สี่เลยนะคะก็คือสี่ร้อย หกสิบเก้า นะคะตั้งบวกด้วยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็บวกด้วยยี่สิบสาม แบบนี้นะคะเรามาบวกพร้อมกันเลยนะคะเก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดแล้วบวกอีกสาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสอง ทดสองสิบนะลูกนะนะคะทดสองสิบนะคะ ต่อมาหกสิบบวกเจ็ดสิบ ได้เท่าไหร่คะได้สิบสาม สิบแล้วใช่ไหมสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะคะใส่เจ็ดที่หลักสิบและทดหนึ่งร้อยที่หลักร้อยแบบนี้สี่ร้อยกับหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อยนะคะเพราะฉะนั้นตอบ ห้าร้อยเท่าไหร่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะลายมือครูบุ้งไม่สวยอีกแล้วนะคะขอลบตรงนี้หน่อย ลายมือไม่สวยอีกแล้วนะคะขออภัยด้วยนะคะลูก ตอบห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ถัดมานะคะข้อสองครูบุ้งขออีกสักตัวอย่างหนึ่งนะลูกนะสามร้อยสี่สิบเอ็ดบวกสามร้อยสิบสามบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะเราจะใช้วิธีที่สี่เลยคือเอามาบวกกันทั้งหมดเลยสามร้อยสี่สิบเอ็ด บวกสามร้อยสิบสาม นะคะและก็บวกด้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โอเคเรามาเริ่มที่หลักหลักหน่วยก่อนนะคะลูกหนึ่งหน่วยบวกสามหน่วยบวกแปดหน่วยเป็นเท่าไหร่ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะใส่สองแล้วทดหนึ่งสิบนะคะทดหนึ่งสิบที่หลักสิบ สี่สิบห้าสิบหกสิบนะคะหกสิบบวก เก้าสิบเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบห้าสิบใส่ห้าที่ หลัก สิบและทดหนึ่งร้อยที่หลักร้อยแบบนี้นะคะอ่ะต่อมาหลักร้อยสามร้อยบวกสามร้อยบวกหนึ่งร้อย สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะแปดร้อยข้อนี้ตอบอะไรลูกแปดร้อยห้าสิบสองเห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเองนะคะ โอ้ยลายมือครูบุ้งเนาะ อ่า เดี๋ยวลบใหม่ เขียนใหม่นะคะแปดร้อย ห้า สิบสองนะคะแปดร้อยห้าสิบสองเนี่ยเรียนต่อเป็นเลขไทยด้วยนะลูกนะ แบบนี้นะคะ วันนี้ขอสรุปง่ายๆเลยนะคะการหาผลบวกของจำนวนสามจำนวน ทำได้โดยนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกันถ้าผลบวกในหลักใดเป็นจำนวนสองหลัก ให้ทดจำนวนในหลักนั้นไปรวมกับจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายแค่นี้เลยง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ขอฝากการบ้านหน้าสี่สิบสองนะลูกนะหน้าสี่สิบสองเห็นไหมคะมีแค่แปดข้อเองเนาะ นะคะอย่าลืมทำให้เรียบร้อยด้วย สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ